สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง 788 ครับผม อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับฝากยกนิ้วให้ผมด้วยนะครับ กดยกนิ้วให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้เร็วขึ้นบางคนมันแจ้งเตือนช้านะครับ มันก็ต้องอยู่กับ AI อยู่กับ เขาเรียกว่าอยู่กับ เน็ตกับอะไรต่างๆนะครับเนาะมันก็ แจ้งเตือนหลายคนนะครับเนาะ ก็พยายามทำขั้นตอนให้มันครบนะครับ แล้วก็มันก็จะแจ้งเตือนเร็วนะครับ บางคนบางท่านทักมามันไม่ทันนะครับพอของมันมีน้อยผมหามาน้อยพี่เอามาเยอะก็ไม่ได้นะ <laughs> เอามาเยอะก็ไม่มีตังค์พี่นะครับ ก็ตังค์น้อยงบน้อยนะครับเนาะเอามาทีละหน่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเรื่องราคานะครับ ราคา มันหาเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่า ราคามันไม่เท่ากันนะครับเนาะหาเยอะไม่ได้ อันนี้ก็ ถ้าใครอยากติดต่อผมนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ 062-982-6469 ครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลย หรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มา เอาเบอร์นี้ไปใส่นะครับ ค้นหาด้วยหมายเลข ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ หรือสแกนคิวไอ อะไรนะ คลิกลิงก์ด้านใต้นะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ กดคำว่าเพิ่มเติม คลิกลิงก์ด้านใต้จะมีลิงก์ให้ด้านใต้นะครับเนาะ หรือสแกน QR code หน้าจอนี้ก็ได้นะครับเนาะ สแกน QR code นะครับ ก็เข้าไปในไลน์นะครับ นี่ตามนี้เลย อันนี้ไลน์ผมนะครับเนาะ หรือถ้า เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับเนาะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ safety ตัว ลูกค้าเองนะครับ เวลาคอมเมนต์นะครับ ในคอมเมนต์ถ้า ผมคอมเมนต์หรืออะไรไปถ้าส่งลิงก์ไป พี่ไม่ต้องกดนะครับเนาะพี่ไม่ต้องกดพี่หาคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปนี่นี่นี่พี่เห็นไหมนี่ครับคำว่าเพิ่มเติมนะอันนั้นอ่ะผมล็อกไว้เลยนะครับเนาะไม่มีใครมาลบหรือไม่มีใครมาเพิ่มเติมได้นะครับ มันจะมีลิงก์เข้าไปให้นะครับเนาะจะมีลิงก์กดลิงก์เข้าไปมันก็จะโผล่ขึ้นไลน์ผมอันนี้นะครับเนาะพอเข้าไปในไลน์แล้วนะครับ หรือโทรมานะครับ หรือใครที่เล่นไลน์เล่นโซเชียลไม่เก่งนะครับเนาะก็นี่ครับหมายเลขบัญชี 2หมายเลขนี้นะครับ มีสีเขียวกับสีเหลืองนะครับนี่ดูเครื่องหมายนะครับ มี2สีนี้นะครับ ที่สามารถโอนได้หมายเลขนี้เท่านั้นนะครับ หมายเลขตรงนี้นะครับ2หมายเลขนี่ครับเนาะ2หมายเลขอันนี้ก็ชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เช็คดูดีๆก่อนนะครับ เช็คให้ดีๆนะครับเนาะก็ ระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับ วันนี้ก็จะมีเข้ามา2รายการนะครับเนาะก็ มาชมมาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะมี หลวงปู่ศิลานะครับเนาะเดี๋ยวเอาหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยก่อนนะครับนี่ลูกค้าท่านหนึ่งอยากได้นะครับลูกค้าพี่วิเชษนะครับพี่วิเชษเนาะ ผมอ่านถูกไหมนะครับออกเสียงถูกไหมโอ้มันเลี่ยมเนาะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเนื้อกระไหลเงินนะครับหรือชุบเงินใช่ไหมนี่ครับมันจะออกตอนแรกผมนึกว่าเนื้ออัปปาก้านะครับเนาะ นี่ครับมันจะเลี่ยมๆหน่อยนึงนี่ครับชุบเงินเพราะว่า นี่ครับพี่เห็นไหมตรงเนี้ย ขอซูม ขออนุญาตซูมนะครับซูมนี่เห็นไหมไม่เป็นเลี่ยมๆนี่ครับตรงขอบตัดเนี่ยมันจะดูเวลาดูชุบดูอะไรมันจะดูนี่ครับมันจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่เหมือน ตัดเหรียญดิบๆเนาะนี่ครับอันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับจะแบบออกชุบๆหน่อยนึงนะครับนี่ จมูกประมาณนี้นะครับจมูกประมาณนี้ นี่ครับ นี่ก็คือมีรุ่นเดียวพี่มีรุ่นเดียวนะครับน้องพี่เขาถามมาว่ารุ่นนี้ครับรุ่น ฉลองโบสถ์นะครับรุ่นฉลองโบสถ์นะครับวัดศรีวิชัยนะครับรุ่นเดียวกันครับกับรุ่นแรกนะครับเนาะที่เขาเรียกว่ารุ่นแรกปี60นะครับนี่ปี60ที่มีหลวงปู่ศิลามีพระอาจารย์ต้อมหลวงปู่ศิลาก็ยังไม่ดังนะพี่60เนี่ยบางคนยังไม่รู้จักนะปี60นะครับปี60พระอาจารย์ต้อมด้วยนะครับพระอาจารย์ต้อมก็ยังไม่รู้จักนะครับหลวงพ่อสุริยันอย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อสุริยันก็ ยังไม่มีใครรู้จักนะตอนนั้นน่ะก็มาร่วมปลุกเสกนะครับ นี่ ปี60หลวงปู่พระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุริยันนี่ สามท่านนี้นี่เริ่มดังมาปี64นะครับปี64ปี64 65 66 67 68นะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับราคาไม่สูงนะครับราคายังไม่สูงก็ถือว่าน่าเก็บน่าสะสมนะครับเป็น เกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ ถ้าเป็นยุคเก่าๆยุคตำนานก็น่าจะเป็นเทียบเปรียบเสมือน ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับเนาะที่มีเขาเรียกว่าพระคาถานะครับเนาะ <laughs> พระคัมภีร์เยอะนะครับเนาะมีเขาเรียกว่ามีวิชามีอาคมเยอะนะครับแล้วก็ท่านได้เขาเรียกว่าไป ธุดงค์นะครับไปธุดงค์ประเทศต่างประเทศนะครับไปธุดงค์อินเดียไปหลายๆอย่างนะครับเนาะที่ท่านปฏิบัติธรรมแล้วก็ท่าน ส่วนมากไม้กงไม้กวาดอยู่วัดน่ะบูชาได้นะท่านทำเองกับมือนะครับท่านทำเองกับมือท่านไม่ได้เปิดรับบริจาคนะครับท่านเป็นพระสมถะนะครับท่านจะเงินค่าน้ำค่าไฟวัดเนี่ยท่านจะเอา แรงกายท่านแรกนะครับท่านก็ทำแบบ พระผู้เฒ่าอีกองค์หนึ่งอ่ะที่ทำกวาดลานวัดทำไม้กวาด การเริ่มต้นก็คือทำไม้กวาดเพื่อให้พระให้เณรกวาดวัดนะครับเนาะกิจของสงฆ์อะไรเงี้ยแต่พอ มันเยอะนะครับเนาะก็กลายเป็น ลูกศิษย์ลูกหาได้มาบูชานะครับเนาะก็ฝีมือท่านเองนะครับ อยู่วัดนะก็ดูเอาเองนะครับเนาะใครที่ไปวัดนะครับเนาะดูเอาเองเลยนะครับ ท่านสมถะขนาดไหนนะครับเนาะแม้แต่วัดข้างๆนี่ก็ยังบางทีท่านก็ยังเดินไปปลุกนะครับตี 3ตี 4เพื่อมาบิณฑบาตนะ ท่านก็เมื่อก่อนท่านก็เบอร์หนึ่งของขอนแก่นนะครับ เมื่อก่อนถ้าเท่าที่รู้จักประวัติท่านก็น่าจะอยู่บ้านไอ สีฐานนะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ผมก็มาไม่ทันนะครับ มาขอนแก่นไม่ทัน อันนี้เป็นเนื้อกระไหลนะครับ อันนี้ก็ราคา800 บาทนะครับเนาะราคา800 บาท นี่ อันนี้ถ้าพี่พิเชษเห็นก็ นี่ก็ถือว่าไม่ อันนี้ไม่เยอะนะครับเนาะ ก็พระมันเป็น นี่เห็นไหม นี่ครับไอแท้เก๊เนี่ยนี่ครับดูตรงขอบเห็นไหมมันจะเป็นขอบอะไรนะขอบนี่ขอบเสี้ยวพระจันทร์นี่ครับ มันก็จะมีจุดสนิมเขาเรียกว่าสนิมหรือสนิมเขียวหรืออะไรเนี่ยตรงนี้นะครับเนาะนี่ครับ ตรงคำว่ารุ่นนะครับ แล้วก็มีเหลือนหน่อยๆนี่ครับ มีตำหนิ เพราะมันเป็นเหรียญยุคแรกนะครับเนาะเป็นเหรียญยุคแรกก็ไทยบ้านเพื่อนได้ไปเพื่อนก็ ไม่ค่อยรักษาเท่าไหร่นะครับ ก็จะโดนอากาศโดนอะไรเงี้ยนะครับเนาะแต่ดีไม่หมองนะครับ ไม่หมองไม่ดำนะครับ ก็ถือว่าเงานะครับเนาะแต่จริงจะมีซีลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าซีลผมเหลือหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้นะครับเนาะ นี่ ราคา ก็ถือว่าไม่สูงครับ เมื่อก่อนราคาไปเป็นพันนะครับ เนื้อกระไหลเนี่ย ราคาไปเป็นหลักพันนะเพราะว่าทองแดงเนี่ยก็เกือบเกือบพันแล้วผมเอามาเนาะตอนนั้นอ่ะ นี่ครับ ปู่มหาตุ่มซึ่งเป็นรุ่นแรกถือว่ารุ่นแรกท่านไม่ค่อย ถามว่าเครื่องรางของขลังท่านมีไหมก็มีเรื่อยๆนะครับลูกศิษย์ลูกหาเอามาให้ท่านสร้างท่านเสกนะครับเนาะก็มีเรื่อยๆท่านไม่ค่อยสร้างวัตถุมงคลเท่าไหร่นะครับหลังๆมานี่ถามว่าสร้างเยอะไหมก็สร้างเยอะเพราะว่าสร้างเอาเงินไปสร้างเจดีย์นะครับ สร้างโบสถ์สร้างศาลานะครับเนาะอยู่ที่วัดนะครับเนาะก็เลยต้องได้สร้างนะครับ ต้องได้ใช้เงินจำนวนหนึ่งแหละเอาอันนี้เป็นเหรียญปราบศัตรูพ่ายนะครับปราบศัตรูพ่ายของหลวงพ่อไฉนนะครับเนาะเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่มีประสบการณ์และราคายังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูงน่าเก็บน่าสะสมน่าหาไว้ใช้นะครับ เพราะว่าของหลวงพ่อนี่ถ้าใครอยากเก็บสะสมนะครับ หวังเรื่องราคานี่ผมว่า ก็ผมก็บอกไม่ถูกอะถ้าหวังเรื่องราคาเพราะบางคนก็คิดก็คือ ส่งคำถามมาให้ผมนะครับ ว่าไอรุ่นไหนน่าเก็บอนาคต เขาเรียกว่าอนาคตนี่ราคาจะขึ้นอะไรเงี้ยผมถ้าเป็น step ของหลวงพ่อนะของเกจิท่านอื่นนี่เดาไม่ถูกนะครับเนาะแต่ว่าถ้าของหลวงพ่อเนี่ย มีไว้ทุกรุ่นก็ดีนะครับเนาะดีไม่ดีนี่คือรอบมันจะมาเป็น step นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยจะมาเป็น step นะครับเนาะถึงราคาจะเบาบางนะครับ จะไม่สูงก็จริงในผมก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีแหละ <laughs> แต่ว่าถ้าได้มาปุ๊บเนี่ยจะขึ้นถีบ อีก 2-3 เท่าตัวนะพี่ ยกตัวอย่างเช่นเหมือน คุณแผนพายเทพ เอ้าคุณแผนพายเทพผมเอาวางไว้ไหนแล้ว คุณแผนพายเทพนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ คุณแผนพายเทพเนี่ย ราคาถ้าคลิปผมไม่เขาไม่ล็อกไว้นะเขาล็อกคลิปผมไว้เพื่อสมาชิกโดยตรงนะ พี่ไปดูตอนช่วงแรกๆอะราคาไม่เกินพันพี่ ตอนนี้ราคา2,000 3,000ขึ้น บางคนขาย3,500ผมบอกไว้เลย <laughs> ผมบอกไว้เลยนะครับ บางคนขาย3,500คิดดูจากราคา800-900อ่ะ มา2,000อ่ะ มันต่างกันเท่าไหร่3เท่า4เท่านะครับ บางคนเขาขาย3,500ก็มีนะครับ2,000 3,000เนี่ย ตอนเนี้ย ราคาที่ผมซื้อได้ก็คือ 2,000 ผมต้องมาขายไม่ต่ำกว่า 2,500 ขึ้นนะครับ ผมบอกตรงเลยนะครับ คุณแผนพายเทพอ่ะ อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เก็บน่าสะสม อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับ แล้วก็น้องที่ เกิดประสบการณ์เนี่ย ตอนนี้ก็เรียนจบแล้ว ตอนนี้ก็เรียนต่อปริญญานะครับ เรียนต่อปริญญา แล้วก็ทุกปีจะมาช่วยงานนะครับ อันนี้เลข3745นะครับ3745นะครับ2564นะครับ ออกปี64นะครับเนาะ ช่วง สร้างโบสถ์สร้างโบสถ์พอดีนะครับ ช่วงสร้างโบสถ์พอดีนะครับ ออกใกล้ๆกับเสือนินจานะครับ นี่ครับเป็นเสือคู่รุ่นแรกนะครับ นี่ แล้วก็มีหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่ ถือว่าเป็นรุ่นประสบการณ์นะครับ เป็นรุ่นประสบการณ์ออกข่าวไทยรัฐทีวีพุ่นเด้ ออกข่าวไทยรัฐทีวีพุ่นเด้อันนี้700 บาทพร้อมส่งครับ700 บาทพร้อมส่ง สนใจก็ทักมาได้นะครับเนาะ สนใจก็ทักมาได้ เดี๋ยวเหรียญรุ่นเก่าๆเดี๋ยวผมก็จะหามาลงเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะคลิปผมมันโดนล็อกพี่ <laughs> ต้องเป็น สมาชิกเท่านั้นนะครับ ถึงจะดูได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าใครสมัครแล้ว เดี๋ยวผมจะหา โปรมาให้นะครับ หาโปรพิเศษมาให้นะครับ แต่ว่าดูก่อนนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับเนาะเพราะแต่ อันนี้ผมก็บวกแค่องค์ละ100 200เองนะครับ บวกองค์ละ100เองนะครับเนาะ <laughs> บวกองค์เอ้ยไม่ใช่องค์ละ100องค์ละ200นะครับ ขั้นต่ำต่ำสุดก็คือ200นะครับแพงสุดก็ไม่เกิน500นะครับเนาะ4 3 400เนี่ยแค่นี้นะครับเนาะมันก็เลยถ้าเป็นราคาสมาชิกมันก็ถ้าจะต่ำกว่านี้มันก็ ต่ำไม่ได้นะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าถามว่าถ้าผมทำไมผ้าผมถึงมีน้อยนะครับ เอามาน้อย หนึ่งเรื่องราคานะครับ ราคาเนี้ย ผมได้มาราคาไม่เท่ากันนะพี่ เนี่ยเหมือนอันเนี้ย เนี่ยผิวไฟเนี่ยครับทองแดงเหมือนกัน ก็ได้ราคามาไม่เท่ากันนะครับเนาะก็ทองแดงเหมือนกันก็ราคาอีกราคานึงอะไรเงี้ยนะครับเนาะแล้วก็บางที สมมติ เหรียญนี้นะผมมา700เหรียญ เนื้อเดียวกันเนี่ย ผมมา800อะไรเงี้ย900อะไรเงี้ยบางทีก็มา600 500อะไรเงี้ยมันก็มีแบบระดับราคาคือมัน เราจะเอาราคา510เหรียญก็ไม่ได้นะครับเพราะคนขายแค่คนเดียวราคา500คนอื่นเขาขาย700-800อะไรเงี้ยนะครับเนาะราคามันก็เลยมีมาน้อยนะครับเนาะเอาง่ายๆเลยว่าทำไมมันมีแค่นี้นะครับเนาะ <laughs> บางคนอาจมี10เหรียญอะไรเงี้ยอันนั้นเขาก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขารับเหมามาเลือกรับมาจากที่ไหนแหล่งไหนอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ก็ราคามันก็เลยกลายเป็นแบบราคามันไม่อยู่นิ่งอ่ะราคาไม่อยู่นิ่งนะครับเนาะอันนี้เป็นเหรียญยืนนะครับบางคนก็เรียกว่าเหรียญยืนรุ่น3หรือบางคนก็เรียกว่าเหรียญ อายุเหรียญยืนอายุวัฒนะ81นะครับ81ปีนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับนี่ครับเหรียญเงาแวบเลยเป็นเหรียญเงินนะพี่เหรียญเงิน นี่ครับเป็นเหรียญเงิน เงาแวบเลยผิวกระจก ผิวกระจก เน้นๆอันนี้ เดี๋ยว รอฟังข่าวนะครับอันนี้พี่ เชษนะครับเนาะพี่เชษนะครับเนาะต้องขออภัยนะครับถ้าเอ่ยชื่อผิด <laughs> นี่ เขาขอชมก่อนนะครับพี่เขาไม่ได้เล่นโซเชียลนะครับไม่ได้เล่นโซเชียลนะครับเนาะก็พี่เขา อยากได้นะครับก็ราคาตามตกลงกับพี่เขาก่อนเลยนะครับเนาะ นี่ราคามาแต่ละรอบไม่เท่ากันนะครับหลวงปู่ศิลาสิริยันโทนะครับเป็นเหรียญเงินชื่อทองคำนะครับชื่อทองคำฉายาทองคำนี่ครับ นี่ครับตรงนี้เป็นทองคำ นี่ครับ เงาแวบเลยนะครับด้านหลัง นี่ครับด้านหลังก็เป็นยันนี่ครับยันเหรียญยืนนะครับนี่ที่โด่งดังนะครับที่พลิกชีวิตนะครับ นี่มีโค้ดเจดี อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับมีหมายเลขนะครับหมายเลขนี่1061นะครับ1061นี่รุ่นรวยสามเทพนะครับรุ่นรวยสามเทพ นี่ครับ เหรียญสวยๆครับรับประกันแท้นะครับเนาะ นี่ สำหรับของพี่ ประพันธ์นะครับพี่ประพันธ์เดี๋ยวผมจะติดต่อไปอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวพระมาแล้วพระกำลังมานะครับเนาะ <laughs> พี่ประพันธ์ก็กำลังมานะครับโอ้ตอนนี้ก็คนก็อยากได้เยอะนะครับพระหูละมานนะครับพระหูละมานก็เดี๋ยวผมกำลังหาให้อีกอยู่นะครับเนาะตอนนี้กำลังเงียบก็ไม่แน่นะครับราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะเดี๋ยวตอนนี้81กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับ81นี่ทองแดงนี่ พันกว่านะครับเกือบ 2,000 นะครับทองแดงมีคนถามหาอยู่ว่าทำให้ผมเอามานะครับถ้าพี่รับได้นะพี่แจ้งผมมาเลยนะครับราคา 2,000 บวกลบนะครับไม่แน่อาจจะ 1,900 ไม่แน่อาจจะ 1,800 หรือโอ้แต่ว่าราคา 1,800 1,900 นี่จะไม่มีนะครับ <laughs> เพราะว่าคนเข้าขายกันนี่เห็นเขาขายกันราคาต่ำๆก็ 1,700 1,800 นะผมต้องขาย 2,000 นะครับเนาะ 2,000 2,000 กว่านะครับเนาะราคา 2,000 ก็มีนะครับเนื้อทองแดงอ่ะเขาขายกันนะครับเนาะราคาแพงที่สุดก็คือเนื้อทองแดงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ เรทไอ เหรียญราคาจองนะครับเหรียญราคาจองก็คิดดูราคา เหรียญละ100 200อ่ะ แล้วก็ เอามา ก็ตอนนี้ราคาถีบขึ้นไปเป็นพันกว่า 2,000อ่ะ เนาะถ้าผมมาขายก็ตีไปไม่น่าจะไม่เกิน 2,500 2,000 2,000 ไม่เกิน 2,300 นะครับเนาะน่าจะไม่เกิน 2,300 นะครับเหรียญทองแดงนะถ้าใครสู้ราคานี้ก็ ลองแจ้งมานะครับเนาะลองแจ้งมานะครับสำหรับทองแดงนะครับแต่ว่าที่ผม อันนี้เนื้อบนมาผมก็มันห่างไม่เยอะนะครับเราแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เติมเงินอีกจักหน่อยนึงนะครับ ก็จักหน่อยเติบละครับเนาะ <laughs> จักหน่อยเติบละนะครับ ก็ไม่เติบเท่าไหร่นะครับ ก็มันไม่ถึงเขาเรียกว่าไงสมมติเหรียญนี้นะครับเนาะราคาจองสมมตินะราคาจอง 2,000 นะครับราคาจอง 2,000 ราคาผมเอามาอาจจะ 3,000 อะไรเงี้ยนะครับก็ขึ้นแค่ถ้าเปรียบเทียบปริมาณก็แค่เพิ่มอีกประมาณ แค่ 50% นะครับเนาะก็คือ อีก1,000อะไรเงี้ยนะครับเนาะแต่ว่าถ้าอีกเท่าตัวก็ต้องเป็น 4,000 4,500 อะไรเงี้ยแต่ทองแดงเนี่ยพี่คิดดู200นะครับจาก200เป็น 2,000 เงี้ย10เท่าตัวนะครับเนาะ10เนาะเป็น10เท่านะครับ10เท่าตัวเลยนะครับเราก็คิดดูแล้วกันนะครับเนาะเปรียบเทียบเฉยๆนะครับเนาะแต่ว่ากำลังใครถึงก็เท่าไหร่ก็ลองเก็บสะสมดูนะครับเนาะก็แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้ผมให้พี่พิเศษดูก่อนนะครับเนาะถ้าพี่เขาไม่เอาเดี๋ยวผมจะเอามาลงใหม่นะครับผมจะเอามาลงใหม่ ผมจะเอามาลงใหม่ นี่ ก็พี่เขาสั่งซองเหรียญนี้นะครับ ราคาตามตกลงพี่องค์นี้นะครับเนาะว่าราคาตอนนี้ก็น่าจะ 3,000 กว่าบาทขึ้นนะ รุ่นนี้นะครับเนาะ ก็จะมีนวะนะครับนวะก็ประมาณไม่เกิน 2,500 นะไอ้รุ่นยืนนะแต่ว่ารุ่นไอ้รูปไข่ย้อนยุคอะ รูปไข่ย้อนยุคนี้ก็ราคาสูงอยู่เดี๋ยวผมกำลังหาดูอยู่นะครับกำลังจอบรอยเขาอยู่นะครับกำลังจอบรอยเขาอยู่นะครับล่าสุดนี่ก่อนผมทำคลิปผมก็นั่งจอบรอยให้พี่ประพันธ์อยู่นะครับเนื้อนวะลงยาแดงนะครับเนาะก็ราคา อาจจะ ตามที่ผมแจ้งเลยนะครับอาจเต็มสูบตามที่ผมแจ้งนะครับเนาะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับเนาะ <laughs> ว่าเขาจะให้ผมหรือเปล่านะครับในราคานั้นนะครับประมูลผมกำลังลุ้นอยู่นะครับจบประมูลไปนะครับเนาะจบประมูลไปคนอื่นเขาไลฟ์สดเขาขายกัน 2,000 กว่าบาทนะครับเนาะแต่ผมจบประมูลไปก็ 2,000 ต้นๆอ่ะ <laughs> แต่อันนั้นเขา 2,500 2,700 อะไรเงี้ยนะครับเนาะผมก็ไม่รู้ว่าราคาจะ
ต้นๆสภาพของที่ประเมินมา
เท่าไหร่ยังไง
ถือว่าดีมากครับ ถ้าคนอื่นขายกัน2,000เบา แสดงว่ามันประมูลได้ในราคาที่คุ้มค่าครับ
เอาร้อนแล้วครับ Google ผม ขึ้นมาเองนะ Google เว้า เองนะครับ <laughs> อันนี้ก็คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับเนาะฝอยกันโดนแล้วนะครับเนาะก็ทำคลิปสั้นๆมั่งก็ พระไม่ค่อยมีนะครับอันนี้เบอร์โทรนะครับขอย้ำอีกรอบนึงนะครับเนาะ 062-982-6469 ครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับเนาะใครที่เล่นโซเชียลไม่เก่งก็โทรมานะครับแล้วก็จด หมายเลขบัญชีไว้ก็ดีนะครับเนาะเผื่อเรามีการซื้อขายกันถ้าไม่มีการซื้อขายก็ไม่เป็นไรพี่จดไว้ไม่เสียหายนะครับเนาะมันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเบอร์โทรไม่ได้กัด เสาบ้านนะครับไม่ต้องกลัวจดเขียนตามเสาบ้านก็ได้นะครับเนาะเอาฐานเอาอะไรเขียนตามเสาบ้านเขียนหน้าประตูก็ได้นะครับเหมือนรถสูบส้วมสมัยก่อนนะครับเนาะเบอร์โทรสูบส้วมสมัยก่อนนะครับเขียนได้พี่เขียนได้นะครับเนาะเลขเบอร์โทรเลขบัญชีอะไรเงี้ยเวลาโอนจะได้สะดวกนะครับเนาะมีธนาคารสีเขียวกับสีเหลืองนะครับเนาะเขียวกับเหลืองนี่แหละนะครับสองสีเท่านั้นนะครับเนาะชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับเนาะก่อนโอนนะครับก่อนโอนก่อนอะไรก็เช็คชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับเนาะก็ คลิปนี้นะครับเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนทุกท่านนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณพี่ๆกราบขอบพระคุณครับ